Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไป โอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณดี
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีวันนี้ราศีใดล่ะ ดวงจะดีขึ้นหลังปีใหม่ ปลดหนี้ปลดสินได้สมใจ ช่วงครัวคุณหรีดคอหมูทอดพริกกระเทียม รอจดสูตรหน้าจอกันได้เลยนะคะ ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุข วันนี้เรามาฟังมุมมองของ Mr.Lim Ping นักผสมพันธุ์กุหลาบสมัยใหม่ ช่วงรู้ทันป้องกันภัยทางถนนกับปภ.ใช้อุปกรณ์นิรภัยถูกวิธี ลดบาดเจ็บ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนได้นะคะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดย น้ำสลัดตรา QP
เรามาพบกันในช่วงแรกรับปีใหม่กันเลย Lucky Meal สุขภาพกับราศีซึ่งเป็นสัปดาห์แรกของปี แน่นอนเลยอยากให้ทุกๆคนมีดวงดีคิดอะไรก็ได้สมดังใจปรารถนา มีหนี้ก็ต้องปลดหนี้ให้หมด ลองมาฟังจากอาจารย์บุ๊สิบุ๊ ศาสตร์ไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ไทยและเลขศาสตร์ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ช่วยบอกเราหน่อยรับปีใหม่ของเรา ราศีใด ดวงจะดีรับปีใหม่ มีหนี้ปลดหนี้นะคะ มีเงินไหลมาเทมาเยอะๆ ในช่วงของเดือนมกราคม มีกี่ราศีและราศีอะไรบ้างคะอาจารย์
มีทั้งหมด 5 ราศีนะคะ ราศีแรกคือราศีกันค่ะ แม้จะเหนื่อยหนี้สินของชาวราศีกันเนี่ยเป็นหนี้สินที่ตัวเองไม่ได้ก่อนะคะ แต่ชาวราศีกันก็ยินดีที่จะรับภาระนี้ไว้แทนนะคะ แม้เหนื่อยยากเพียงใด ชาวราศีกันเองเนี่ยเข้าไปคุยกับแบงค์เคลียร์กับเจ้าหนี้นะคะ ด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนใครนะคะ โดยที่เขาจะไม่ยอมให้เจ้าหนี้เอาเปรียบได้ ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ต้องการเอาเปรียบใครเช่นกันนะคะ ราศีที่2คือราศีเมถุนนะคะ
ค่ะ
หนี้สินของชาวเมถุนเองเนี่ยเป็นหนี้สินที่เขาซื้อของทรัพย์สินตามอำเภอใจของตัวเอง โชคดีมีคนให้การช่วยเหลือ แต่ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีศักดิ์ศรีพอที่จะไม่รับการช่วยเหลือจากใครนะคะ และยืนหยัดที่จะปลดหนี้ด้วยตัวเองนะคะ
เมถุน
การทำงานเป็นลักษณะจะเป็นแพ็คคู่จะทำแบบมีหุ้นส่วนก็ทำได้หรือจะทำงานคนเดียวก็สามารถทำได้ด้วยการทำงานเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รับรองสำเร็จแน่นอน ราศีที่ 3 คือราศีเมษปัจจุบันหนี้สินจะยังให้เขารู้สึกว่าติดขัดทางกายนะคะทำอะไรไม่ได้ดังใจสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แต่ขณะที่เขาหยุดนิ่งเนี่ยความคิดของเขาเนี่ยมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้จากการพูดจานะคะประกอบกับการเจรจาที่เก่งเป็นคนมีเครดิตดีมากนะคะเขาสามารถปลดหนี้ได้จากสติปัญญาของตัวเองนะคะลงมือทำแบบนักธุรกิจและไม่หวังผลประโยชน์ด้วยนะคะเขายังใส่ใจคู่ค้าได้ผลประโยชน์กลับไปเช่นกันค่ะราศีที่ 4 คือราศีพฤษภค่ะเป็นการประเดิมปีใหม่แบบที่ว่าได้โชคลาภสิ้นสุดการเป็นหนี้สินปัญหาการเงินคลี่คลายเลยค่ะชาวราศีพฤษภเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านค่ะประกอบกับเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานทุกอย่างนะคะแล้วยังได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยเสมอค่ะราศีกรกฎค่ะขอบอกว่าการปลดหนี้ของราศีกรกฎแลกมาด้วยความเหนื่อยยากจากการทำงานนะคะหากคุณเป็นชาวกรกฎเพศหญิงนะคะจะเหนื่อยแบบคูณ2นะเพราะเจอคู่แข่งที่ต้องสู้กันแบบสุดฝีมือคุณถึงจะชนะและได้งานนั้นนะคะหากคุณเป็นชาวกรกฎชายถือว่าเหนื่อยแต่น้อยกว่านะคะคุณโชคดีที่มีผู้หญิงคอยสนับสนุนนะคะถึงแม้เธอคนนั้นจะเหมือนกับควบคุมคุณแต่ก็สามารถปลดล็อกคุณได้เช่นกันนะคะสิ่งที่ต้องเตือนคือเวลาที่คุณขยันนะคะมันจะสร้างเสน่ห์ให้คนเข้ามานะและในทางที่ดีคือคุณจะได้มิตรภาพได้การช่วยเหลือนะคะส่วนสิ่งที่ต้องระวังคือคนจะแอบมาในฐานะเพื่อนสนิทคิดเกินเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นต้องเตือนเขาให้ชัดเจนค่ะว่าเขาอยู่ในสถานะไหนค่ะ
สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กับอาจารย์บุ๊สิบุ๊นายวันวันราศีใดที่จะมีเสน่ห์เหลือล้นความรักดีแล้วสมหวังเสาร์หน้าต้องอยู่กับหรีดนะจ๊ะในช่วงของลัคกี้มิวสุขภาพกับราศีค่ะ
Happy Life คุณ
ช่วงครัวคุณหรีด
สนับสนุนโดย น้ำมันพืชเกสร
ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ขนมเยลลี่ตราเจเล่ไลท์
ช่วงครัวคุณหรีดวันนี้รับปีใหม่นี้เลยเป็นไงวันนี้เราควงคู่กันมาเลยนะคะปกติเห็นหรีดคนเดียวผู้หญิงบางทีรสชาติมันก็อีกแบบหนึ่งแต่วันนี้รสชาติเรามานี่ you and me กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์คุณฉัตรชัยสิริไลสวัสดีนะคะพี่ฉัตรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหลีครับ
เราจะได้มาดูกันว่าเอ๊ะทำเป็นจริงหรือเปล่ามือเย็นเจี๊ยบเลยเปล่าแอร์มันเย็นนะคะแอร์เย็นค่ะ
แอร์เย็นครับ ฮะ
เอาละค่ะวันนี้เมนูของหรีดหมูทอดค่ะ
ได้เลยครับยินดีเลยครับ
ดังนั้นหมูทอดควรจะเลือกหมูสันคอ หรือว่าหมูติดมันนะคะหั่นหมูกันเลยวันนี้รับปีใหม่ มากับพี่ฉัตรของเราเชิญค่ะเป็นมีด chef knife 8 นิ้วเพนกวินรุ่นคิงสตัน ท้าให้ท้าให้
ถ้าให้ครับ
ท้าให้ท้าให้
เฉพาะท่าในเต็ม10นะครับเนี่ย
โอเค
<laughs> รสชาติตามทีหลัง
ค่ะ
หั่นขวางลายกับหั่นตามลายนะครับเนี่ย
ใช่
ได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะหั่นขวางหั่นตามพี่ฉัตรขาเดี๋ยวยังไงถ้าเราแผ่นโตขนาดเนี้ย ไม่เอาเราเอาเล็กกระจิตอีกนิดนึงเพื่ออะไรมันจะได้ออสโมซิส
ฮอสซิสครับอ๋อได้
ออสโมซิสเครื่องปรุงเข้าไปในนั้นเวลาทอดมันจะหอมตั้งแต่อยู่ในกระทะเลยค่ะ
ผมประเภทแบบว่าคำเดียวอิ่มเลยครับ
คำเดียวอิ่มเลยนะฮะพี่คือถ้าเกิดสมมุติว่าคำเดียวอิ่มมันก็ไม่ใช่มิชลินนะเมื่อเราได้หมูแล้วนี่หน้าตาหมูประมาณนี้นะคะอย่าลืมเอาสันคอหรือว่าหมูติดมันนิดหน่อยเราก็ต้องทำการหมักด้วยซอสหอยเด็กสมบูรณ์นะจ๊ะเอาเทลงไป
ใช่ครับ
นี่คือ
ซอสนี่บ้านผมใช้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเนี่ย
ใช้ตั้งแต่เด็กๆเลยฮะโอ้
ใช่ครับอยู่ยั่งคู่ครัวไทยทุกคน
ใช่อันนี้ของจริงนะเขาอร่อยจริงเลยต่อจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ พริกไทยตรามือที่หนึ่งพริกไทยขาวป่นแท้ขนาดบรรจุใหม่ขวดเล็กเหมาะกับการใช้ในครัวเรือนซอสปรุงรสออร์แกนิก 100% เด็กสมบูรณ์น้ำตาลกระจี๊ดหนึ่ง
เด็กสมบูรณ์ครับ นิดนึงครับ
เสร็จปั๊บทำการขยำ เมื่อเราทำการคลุกแล้วนะคะควรจะพักไว้สักประมาณ 10-15 นาทีห้ามไว้ในห้องธรรมดาควรจะไปอยู่ในตู้เย็นเพราะบ้านเราอากาศไม่ดีต้องเป็นอุณหภูมิตู้เย็นนะจ๊ะ แนะนำว่าควรจะมีขิงหั่นแว่นใส่ลงไปเพื่อจะทำให้เมนูของแต่ละเมนูของเราหอมมากยิ่งขึ้นจะทอดหมูให้สีสันสวยน้ำมันพืชเกสรปราศจากไขมันทราน ทอดคอหมูนะคะเดี๋ยวคอยดูสีจะออกมาเหลืองน่ารับประทานมากๆการันตีรสชาติด้วยรางวัล Superior Taste Award นะจ๊ะอะไรก็ตาม ขิงต้องลงก่อนนี่มันก็จะทำให้นะคะหมูทอดของเราออกมาย่อยง่ายขึ้นท่านขาหมูลงได้เลยจ้า โอเค มาหมูลงแล้ว
หมูมีชีวิตชีวาเลยครับตอนนี้
ค่ะ เมื่อหมูเรานี่แบบนี้เดือดปุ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 ดได้แล้วท่านขากระเทียมจีนไม่ได้นะคะไม่หอมต้องเป็นกระเทียมไทย
กระเทียมไทยเท่านั้นครับ
กลีบเล็กๆเท่านั้น only จริงจังและตามด้วยพริกขี้หนูสวนปรึ๊บนี่เลยเดี๋ยวท่านอาจจะฮัชชู ตอนนี้เรากำลังจะนำขึ้นแล้วต้องทำอะไรเร่งไฟเพื่อไม่ให้ดูดน้ำมันไล่คุณออกไปค่ะปึ๊บนี่ว้าว
โอ้สีสัน
น่าทานเลย
น่าทานมากครับ
เรียบร้อยหมูทอดของเราวันนี้ช่วงครัวคุณหรีด เพราะวันนี้มีพ่อครัวที่มากด้วยประสบการณ์ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เชียวนะเนี่ยวันนี้
ครับ
ได้รับเกียรติสูงสุดจริงๆเลยนะคะที่มาทำเมนูให้กับพวกเราเมนูรับปีใหม่เลยนะพี่ชัด
ใช่ครับ
โอ้โหปีนี้ ขอให้ทุกท่านทำอะไรหมูหมูเหมือนธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ
ครับ
มีคุณสมบัติยังไงมั่งถึงสามารถกู้ได้
ครับ ครับก็เราปล่อยสินเชื่อเพื่ออยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็ถ้าว่าท่านมีรายได้นะครับที่มั่นคงแล้วก็สามารถที่จะผ่อนชำระสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่ระยะยาวถึง40ปีได้เนี่ยธนาคาร
ค่ะ โอ้โห 40 ปีใครๆก็ได้นะท่าน
ใช่ครับ ยาวที่สุดแล้วครับก็ตีไปว่าล้านหนึ่งผ่อนเดือนละประมาณ 5-6,000 บาทนะครับก็สามารถที่จะมีบ้านกับอาคารสงเคราะห์ได้แล้ว
อ๋อ yes เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุขสนับสนุนโดย หัวกะทิ100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
Happy Tip ตามสัญญานะคะว่าเคล็ดลับอะไรหรือที่จะช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกกุหลาบของไทยของเราได้ลืมตาอ้าปากได้กับพ่อมดแห่งกุหลาบ Mr.Ping Lim ค่ะ คุณลิมปิงสวัสดีนะคะพี่ลิมปิงค่ะ
สวัสดีครับ
ลิมปิงคะ What in the most suitable rose species to breed in Thailand and which part and why?
The basic idea is you have to find out the climate, the cold climate, good for the long stem rose, and then certain climate will have less disease. For instance, black spot, mildew, downy mildew, spider, and thrip is the most dangerous disease can damage your crop. So you have to know not only how to control, and you have to find out which area have more aeration, have good water table, And then have good water quality, that the pH not high and not low.
อืมอืม
So it's a suitable pH is 5.5 to 6.5.
อื
The water and also the soil have to be more fertile.
มอืม
Also, if you are in the container, you don't have to have soil.
อ่ะ โอ เค
You can mix up coconut, you can mix up any other thing that you can use to make the artificial soil.
อ๋อ อ๋อ I see.
And then if you grow in the ground, you have to be more aeration when you water it, then the water not stay that long.
อื ม
So you have to make the soil to make the soil can be air, can absorb the water. The water can penetrate easily to the root.
อืม Thailand can grow roses ไหมคะ
Yes, I understand that in Chiang Mai area, there is a, because the Chiang Mai is pretty cold area,
ค่ะ ค่ะ
and then the water is good and plenty, and the soil conditions good.
ค่ะ และควรจะเป็นพันธุ์อะไรคะที่ดอกที่เชียงใหม่ ที่จะทำให้เป็นพืชเศรษฐกิจระดับโลกค่ะ
First of all, we have to try to work with the breeder like me
อืม
to get more variety in, because when you have a lot of variety testing,
ค่ะ
like in Chiang Mai or in Bangkok area,
ค่ะค่ะ
and then you will find out which variety will be best in Chiang Mai.
อ๋อ
And nobody can compete with you.
ค่ะ
And then you have advantage. So work with the breeder, get the new variety, or even better, you breed yourself.
ดังนั้นเป็นโอกาสอันดีจริงๆเลยนะคะ ที่ควรจะต้องทำงานกับ breeder คิดดูคุณลิมปิง ขายต้นกล้าของกอกุหลาบมากกว่า 5 ล้านต้น เพียงแค่ 1 สายพันธุ์เท่านั้น อยากจะขอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรุณาเชิญคุณลิมปิง มาเป็นผู้เชี่ยวชาญมาเป็นที่ปรึกษาให้กับชาวเกษตรกรไทยของเราจริงๆเลยอันนี้ขอฝากเลยนะคะ นับเป็นโอกาสดีๆนะคะ รับปีใหม่กันแบบนี้เลยค่ะสำหรับแฟนๆผู้รับชมรายการ Happy Life กับคุณหรีดในช่วง Happy Tip ถ้าสนใจอยากปลูกดอกกุหลาบให้เป็นพืชเศรษฐกิจ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำติดต่อได้ตามนี้เลยค่ะ เรามาฟังเรื่องชากุหลาบกันดีกว่า Any special species for tea rose?
Yes, for the drinking tea.
For the drinking tea.
And Damask rose can be not only for the rose oil, and also can using as the tea rose. Normally, you have to find out the flower can stay in same color and still after you dry, they still can release the fragrance. First of all, you have to know this rose have never been sprayed any chemical. And then when the air dry, you have to look at the color of the petal is changing.
อ่าฮะ
When they change it to dark and to moldy, and it's not good.
อ่า
When you put into the water,
ค่ะ
and then you have to see there is a color or not color, like tea color.
ค่ะ
That is a good one. The deeper color, the better.
อ๋อ
And then you have to smell it.
ค่ะ ค่ะ
If the smell roses, you get the right tea flower.
Is there anything else you want to do other than a rose breeder?
First of all, roses is a beautiful. So I want more people to enjoy the beauty. I think if I not doing roses, if I retire, I want to be a writer.
ค่ะ อื ม
I want to write about what's good about roses, what the rose can influence the living life of every people, not only the royal family,
ค่ะ อื ม
and also reaching to all the family that the people like rose,
อืม
easy the way to get into promote their living, promote their society together.
อืม วันนี้นะคะหลีก็หลงรักคุณลิมปิงไปเรียบร้อยแล้วแต่ความรักของหลีเนี่ยมันยังไม่มากเท่าคุณลิมปิงเห็นดอกกุหลาบแต่ความรักของหลีนั้นรักแท้และหัวใจสีชมพูมอบให้คุณลิมปิงค่ะ
ขอบคุณครับ Thank you.
วันนี้ขอบอกเลยว่า Happy Tip นะคะเคล็ดลับความสุขของหลีดนั้น จบลงด้วยโลกที่สวยงามกับคุณลิมปิงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รู้ทันป้องกันภัยทางถนนกับปภ.อุปกรณ์นิรภัยเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดการบาดเจ็บรุนแรงและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอแนะนำการใช้อุปกรณ์นิรภัยอย่างถูกวิธีดังนี้ครับ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถยนต์ควรคาดเข็มขัดนิรภัยให้กระชับลำตัวสายไม่พลิกหรือบิดงอไม่คาดผ้าชิดลำคอหรือใต้วงแขนกรณีมีเด็กควรให้เด็กนั่งที่นั่งนิรภัยให้เหมาะสมควรติดตั้งไว้บริเวณกึ่งกลางของเบาะด้านหลังรถสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ควรสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งขณะขี่และโดยสาร เลือกหมวกนิรภัยแบบเต็มใบที่มีขนาดพอดีกับศีรษะ พร้อมคาดสายรัดให้กระชับใต้คางจะช่วยรองรับแรงกระแทกและปกป้องศีรษะให้ปลอดภัย อุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาการใช้อุปกรณ์นิรภัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่เดินทางจะช่วยป้องกันการบาดเจ็บรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตได้ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก่อนจากกันวันนี้หลีขอฝากไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าเจ้าสถานการณ์โควิด มันเหมือนเริ่มกลับมาทำให้โรงพยาบาลต่างๆ เต็มและ ทีมแพทย์ทีมพยาบาลนะคะ ต้องแบบโอ้โห ต้องรับภาระหนักมาก ดังนั้นเราต้องช่วยกันค่ะ เราต้องช่วยกันทุกคน กาดไม่ตกล้างไม้ล้างมือบ่อยๆนะคะ สร้างพลังสร้างภูมิให้กับตัวเอง เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ด้วยการใช้ชีวิตใหม่ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปค่ะ เริ่มต้นด้วยการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม อันดับแรกกินอาหารดีๆที่มีประโยชน์ 2 เริ่มการออกกำลังกาย 3 กลับมาดูแลตัวเอง เจริญสติให้มีสมาธิเพื่อชีวิตใหม่ ที่ happy happy เพราะเจ้าความทุกข์ความท้อจะไม่เคยให้คุณประโยชน์ต่อคุณหรือกับใครๆทั้งสิ้น วันนี้เวลาของ Happy Life กับคุณหรีดหมดลงนะคะ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อน และสวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไป โอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี